สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนักลงทุนครับรวมถึงผู้ติดตามผ่านช่องทาง Facebook ทุกท่านด้วยนะครับก็บอกพบกันช่วงบ่ายสองโมงนะครับวันนี้ต้องบอกเขาว่าตลาดถ้ามองกันในภาพจริงต้องบอกว่าผิดหวังนะฮะ เพราะว่าเดิมทีต้องบอกว่าเราคาดหวังว่า SET มันจะ rebound เด้งตัวขึ้นไปนะครับแต่สุดท้ายก็ไปได้เหมือนกันไปเพียงแค่ใกล้เคียงแถวหนึ่งห้าสามศูนย์นะฮะมาที่ หนึ่งห้าสองเก้าจุดห้าศูนย์ บวกอยู่ หกจุดเก้าหนึ่ง จุดนั่นเองแล้วก็พลิกร่วงลงมานะครับนะฮะเรียกว่าแตะอยู่ช่วงสั้นๆนะครับแล้วก็ถอยเลยนะแสดงว่าหนึ่งห้าสามศูนย์ก็เป็นแนวต้านที่แข็งอยู่เหมือนกันนะฮะถอยลงมาจริงแล้วตลาดต้องบอกว่าในเชิงภาพรวมเนี่ยไม่ได้มีปัจจัยอะไรพิเศษเลยนะครับนะที่เป็นแรงกดดันตลาดนะฮะเพราะว่า ในความเป็นจริงคือตลาดยังมองภาพที่ดูเป็นบวกกว่าที่ซ้ำไปนะครับ จากหุ้นเพื่อนบ้านเรามีทั้งบวกทั้งลบแต่ส่วนใหญ่ก็ออกในช่วงช่วงเช้ามาออกในโทนที่เป็นเป็นบวกนะครับนะแล้วก็ยังตามลุ้นเรื่องฮะฝั่งของอเมริกาเรื่องของการรับตำแหน่งประธานาธิบดีของเขาการเขียนนโยบายต่างๆสายใหญ่ออกมานะครับนะเพราะตามแผนก็คือ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านนะฮะเหรียญ ยู เอส นะครับนะอันนี้เองก็สิ่งที่ต้องตามดูกันต่อไปนะครับเพราะเขาต้องเข็นออกมานะครับเพราะกระตุ้นเศรษฐกิจของเขานะครับนะแล้วก็ในแง่บ้านเราเองก็มีเรื่องของมาตรการเยียวยาของโควิดผู้รับผลกระทบอะไรต่างๆนะครับนะเราดูประกาศ earning ของหุ้นกลุ่มแบงค์นะครับซึ่งออกมาแล้วก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ในคาดการณ์นะครับนะจริงๆแล้วตลาดหุ้นเนี่ยถ้ามองจริงผมว่ามันไม่ได้มีเงื่อนไขที่เป็นลบมันควรจะขึ้นนะครับนะซึ่งมันก็ขึ้นจริงๆแต่ขึ้นแป๊บเดียวนะครับนะแล้วก็สุดท้ายก็คือกลายเป็นแผ่วแล้วก็ถูกทิ้งลงมาครับนะวันนี้ตัวที่ขายเป็นตัวที่ lead มาก่อนครับเช่นเดลต้าครับวันนี้ก็พลิกลงมาใหม่นะครับ มีเดลต้ามีบ้านปูครับที่ย่อออกมาครับแล้วก็ตัวที่ลงแรงวันนี้เป็นตัวของ เค ที ซี ครับนะสุดท้ายก็แผ่วจริงๆแล้ว เค ที ซี ต้องบอกว่า earning ละทราบแล้วหุ้นก่อนหน้านี้มัน overbought นะครับมันก็เลยมีการทิ้งลงมาเฉยนะครับนะก็เป็นการเรียกว่าเอา overbought ออกไปนะครับนะแล้วก็ จี พี เอส ซี ฮะวันนี้ก็มาแรงวันนี้ก็ดูแผ่วๆไปนะครับนะภาพที่ออกมาก็เลยเป็นตัว lead ที่มีเรื่องของการ lead ในเชิงการเก็งกำไรวันนี้เองก็ตกลงมาทั้งเดลต้าบ้านปู เค ที ซี แล้วก็ จี พี เอส ซี ครับนะทำให้เส้นเลนร่วงลงมาแล้วก็ไม่ฟื้นกลับขึ้นไปเลยนะครับนะแต่ก็ตามครับยังได้หุ้นตัวหุ้นตัวกลางตัวเล็กเข้ามาแทรกตัวเพื่อพยุงเซ็ตเอาไว้ครับนะเช้านี้ก็เลยปิดที่ หนึ่งห้าหนึ่งสี่จุดเก้าห้า ครับลบไป เจ็ดจุดหกสี่ ครับนะ volume ก็ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยหกสิบ ล้านบาทครับ volume นี้เฉียดเฉียดครึ่งทางของครึ่งแสนนะครับนะก็ถือว่าใช้ได้นะครับ volume นะนะแล้วก็ภาพรวมตลาดอาจจะดูแผ่วลงมาบ้างก็จริงแต่ก็ยังไม่ถึงกับดูเป็นเป็นลบเต็มตัวอะไรนะครับนะมันก็เป็นภาพของการชิงจังหวะของการขายทั้งอะไรเกิดขึ้นนะครับนะ หุ้นวันนี้ตัวที่มีการซื้อขายเยอะครับเป็นปตทครับอยู่ที่ สี่จุดสองห้า ชั้นนี้บวกมา ยี่สิบห้า ตังค์ครับอันนี้ก็อยู่ในช่วงของการเรียกว่าขายตัวของ โอ อาร์ กันอยู่นะครับช่วงนี้นะครับนะ เค ที ซี ครับ เจ็ดสิบจุดเจ็ดห้า ครับวันนี้ลบไป หกบาทยี่สิบห้า ตังค์อันนี้ให้ลงแรงฮะ เค ที ซี ครับนะเรียกว่าพอไม่มี story ใหม่ครับ earning ทุกอย่างรู้แล้วก็ลงเลยครับวันนี้การพลิกมาลงนะฮะเมื่อวานยังยีทรงตัวได้ดีอยู่นะฮะ เจ็ดสิบจุดเจ็ดห้า ลบไปหกบาทยี่สิบห้า บ้านปูครับ สิบบาทห้าสิบ ลบไป สามสิบ ตังค์แล้วก็ตัวของ เอส ที เอ ครับ สามสองเจ็ดห้า ชั้นนี้บวกบาทยี่สิบห้า อันนี้ถือว่าสวนทางตลาดแล้วถือว่ามาแข็งนะฮะเรียกว่าเก็บตัวต่อเนื่องนะครับเนี่ยครับขึ้นมาสผครับ หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้าศูนย์ ครับชั้นนี้ลบไป ห้าสิบ ตังค์ครับอันนี้ถือว่าชนแนวต้านครับหนึ่งร้อยสิบสาม บาทอยู่โซนของสผครับนะส่วนหุ้นที่มี Impact กับตลาดก็ต้องเป็นตัวของปตทครับก็บวกมา ยี่สิบห้า ตังค์ก็ ศูนย์จุดหกสาม จุดนะฮะแล้วก็ ซี พี เอ็น ครับบวกหนึ่งบาทครับอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ ครับจริงแล้วบอกว่าหุ้นที่อิงผลกระทบพวกโควิดนี่ถือว่ายังแข็งนะราคาหลายตัวไม่ลงนะฮะนะครับแล้วก็ เอส ซี จี พี ครับ สี่สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ บวก เจ็ดสิบห้า ตังค์อันนี้ไต่ตัวขึ้นต่อเนื่องครับแนวต้านตอนนี้มองอยู่ สี่สิบเก้า บาทครับบวกมา ศูนย์จุดสองแปด นะครับแล้วก็ตัวของโฮมโปรครับบวกมา ยี่สิบ ตังค์ก็ ศูนย์จุดสองสาม จุดนะฮะวันนี้รู้สึกว่ากลุ่มพวก ดูโฮมพวกโกลบอลนี่ใส่แคปตัวด้วยกันโอเคอยู่นะฮะ เอส ที เอ ครับบวกมาบาทยี่สิบห้าก็ ศูนย์จุดหนึ่งหก จุดนะครับส่วนตัวที่ลงแรงจุดตลาดนะฮะเดลต้าครับวันนี้ลงไป สามสิบหก บาทก็ สามจุดเก้าหก จุดนะเกือบ สี่ จุดนะฮะเซ็ตลบอยู่ เจ็ด นี่ถ้ามองนี่คือเดลต้าเอาไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับนะแล้วก็ เค ที ซี ครับลบไปอีก หกบาทยี่สิบห้า นี่ หนึ่งจุดสี่สาม ฮะสองตัวรวมกันก็ ห้า จุดเข้าไปแล้วนะครับนะแสดงว่าวันนี้โดนถ่วงด้วยชัดเจนนะฮะเดลต้า เค ที ซี ครับถ่วงถ่วงสองตัวนี้โซนถ่วงเซ็ตลงมานะครับเพราะสองตัวนี้ปาไปลบไป ห้า จุดแล้วครับนะแล้วก็มีกัฟมี ซี พี เอฟ มี จี พี เอส ซี มีมินนะครับนะ ก็ว่าไปวันนี้กลุ่มปิโตก็ไม่มานะครับนะ เอาครับมาดูกันต่อภาคบ่ายนะฮะไปเป็นยังไงครับก็ถือว่าสถานการณ์ช่วงเช้าเพื่อนบ้านเหมือนเดิมนะฮะมีบวกมีลบอยู่ฮะคนที่บวกก็ยังบวกได้อยู่คือห่างเสียงครับบวกได้ดีชัดเจนหน่อยครับ ศู นย์จุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนะก็ถือว่าใกล้เคียงกับทางทางไททางไชน่าครับไชน่าเอออไชน่าอยู่บวกแค่สิบสามครับ ศูนย์จุดสามเจ็ด นั่นเองครับตอนนี้จีนต้องไปรอดูครับว่าเรื่องของตรุษจีนนั้นเขาจะมีการหยุดหรือเปล่านะครับนะเพราะปกติช่วงตรุษจีนเขาเป็นเรียกเป็น golden week ของเขาเลยครับเขาหยุดเป็นยาวๆเลยนะครับนะแต่ปีนี้อาจจะไม่แน่ฮะเขาเขาไม่ต้องการให้คุณมีคนเคลื่อนย้ายนะครับนะก็ต้องดูว่าทางจีนเขาจะมีมาตรการอะไรหรือไม่ครับส่วนนี้ส่วนหนึ่งนะครับนะส่วนตัวของดาวโจนส์ล่วงหน้าตอนนี้บวกอยู่สิบจุดนะฮะแล้วก็ตัวของค่าเงินบาทอยู่ ยี่สิบเก้าจุดเก้าหกเช้านี้ก็ถือว่าแข็งนิดหน่อยครับอยู่ต่ำกว่าสามสิบบาทต่อดอลลาร์นะครับนะเพราะดอลลาร์มันอ่อนนะครับนะส่วนเงินเยนอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดแปดแปด ครับเย็นนี้ช่วงนี้เยนก็แข็งอยู่เหมือนกันนะครับนะ เรามาดูกันต่อในส่วนของภาคบ่ายนะครับคือถ้าเรามองจากช่วงเช้าเห็นเลยว่าเซ็ตมันไม่ไปนะฮะแล้วก็กลับลงมาแกว่งแต่อย่างไรก็ตามเซ็ตมันก็ไม่ได้วิ่งลงมาแรงอะไรนะครับนะรับใหญ่ๆจริงเรามองแถว หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะฮะหลุดตรงนั้นถึงมองเป็นลบนะช่วงนี้ยังไม่มองเป็นลบนะฮะเรามองแค่พักฐานเฉยๆนะฮะแล้วก็เชื่อว่าเซ็ตถ้ามองอย่างนี้บ่ายนี้น่าจะเป็นการแกว่งตัวออกข้างๆนะครับนะเพราะว่าในเชิงตลาดเองไม่ใช่ว่ามันเอ่ออะไร มีปัจจัยลบอะไรที่ดูโดดเด่นชัดเจนไม่มีไม่เห็นนะครับนะแล้วก็มองมุมกลับกันคือปัจจัยบวกรออยู่ดูอยู่มันก็มีเหมือนกันนะครับนะนะซึ่งคืนนี้บ้านเราก็คือช่วงเที่ยงคืนของเมเที่ยงคืนบ้านเราฮะคือเช้าวันพรุ่งนี้ของอเมริกาครับว่าเดี๋ยวต้องดูครับเรื่องของการ รับประทานรับตำแหน่งใหม่ของประธานาธิบดีของเขานั้นจะมีม็อบม็อบอะไรมาหรือเปล่านะครับนะเพราะเขาขนถ่ายออกมาเยอะอยู่เหมือนกันฮะนะฮะที่มาดูแลเรื่องของความเรียบร้อยนะครับนะรวมถึงนโยบายต่างๆที่ยังจะตามออกมาครับนะนี่คือสิ่งที่ต้องตามดูกันต่อไปนะครับนะนั้นตลาดมันไม่ใช่ว่ามันไม่มีอะไรที่ไปดูเป็นบวกเลยมันก็มีอยู่แล้วก็เรื่องของตัวของวัคซีนเองก็มีความคืบหน้าไปเรื่อยๆครับอย่างเช่นวันนี้เองบ้านเราก็ถ้ามองจริงก็ผมว่ามันก็มีเรื่องบวกอยู่บ้างคือเรื่องของศบคครับนะที่รายงานมีผู้ติดเชื้อแตะห้าสิบกว่าคนนั่นเองวันนี้ที่พบนะนะครับก็ถือว่า drop ลงมาเดิมทีมันอยู่ประมาณสามหลักนะวันนี้มาเพียงแค่สองหลักนะครับต้องดูว่าแนวโน้มมันจะ drop ลงมาได้หรือเปล่าหรือ maintain แบบนี้ได้ผมว่าน่าจะโอเคอยู่ในเรื่องของเอ่อเรื่องของผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับนะก็ถือว่าเป็นเรื่องข่าวบวกอยู่บ้างนะครับนะนั้นระบาดนี้เราจึงมองเซ็ตไม่ได้ไปไหนฮะมองไปจาก sideway ไปก่อนประคองตัวไปก่อนนะฮะซึ่งเราบอกว่าก็น่าจะดีอย่างคือ อาจทำให้เซ็ตมันดูดูแน่นขึ้นนะทำฐานให้แน่นขึ้นจากพันห้านะครับนะแล้วก็การที่เซ็ตมันเหวี่ยงลงมาปุ๊บเนี่ยผมว่าคนที่คิดจะเล่นเก็งกำไรเนี่ยอาจจะแผ่วๆไปบ้างนะครับนะพูดง่ายคือ volume อาจจะดู drop ไปบ้างเพราะคนอาจจะไม่ค่อยอยากจะเข้ามานะครับนะก็มีส่วนอยู่เหมือนกันนะครับนะคือถ้าเซ็ตขึ้นต่อเนี่ยผมว่าตลาดจาก volume จะเข้าต่อเนื่องแล้วมันจะมันจะดูสนุกกว่านี้นะครับนะแต่พอเหวี่ยงลงปุ๊บเนี่ยคนก็จะไม่ค่อยอยากจะเข้าก็มีเหมือนกันนะครับนะมันก็เลยมองว่ามีความเป็นไปได้ว่าเซ็ตน่าจะออกข้างๆไปนะครับนะ ตัวหุ้นเนี่ยเรามาตัวที่อ่าตัวนี้ กลยุทธ์เป็นแบบออกตัวรับไปนะครับนะแล้วก็ รับมอง หนึ่งพันห้าร้อย ต้าน หนึ่งห้าสองศูนย์ แล้วก็ หนึ่งห้าสามศูนย์ นะครับนะส่วนกลยุทธ์นะฮะวันนี้ตัวตัวหุ้นนะฮะ บี ดี เอ็ม เอส นะครับก็ ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ ชั้นนี้บวกมาสิบสตางค์นะฮะราคาจริงต้องบอกว่าที่ผ่านมาลงมาแล้วแล้วก็เก็บขึ้นมาแล้วแต่ก็ไม่ได้ขึ้นแรงครับแต่ที่ผ่านมาช่วงหลังก็ดูออกข้างๆอยู่ครับตอนนี้ถือว่าเป็นรูปแบบของสามเหลี่ยมนะสำหรับตัวของ บี ดี เอส แล้วก็อยู่ช่วงปลายด้วยฮะรับอยู่ ยี่สิบเอ็ด ต้านอยู่ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะฮะดูว่ามันจะเบรกไปทางไหนฮะถ้าเบรกขึ้นก็ไปต่อเบรกลงก็ไหลนะครับแต่ดูแนวโน้มแล้วน่าจะเบรกขึ้นไปหางบนเพราะว่าดูจากไอซ์ไซที่มันขยับตัวขึ้นมาหางบนนะครับนะก็เลยเชื่อว่าจริงแล้วราคาน่าจะมีโอกาสของการลุ้นเล่น rebound กันไปสำหรับตัวของ บี ดี เอส ก็เลยมองซื้อเก็งกำไรครับนะ อีกตัวคือตัว พี ที จี นะครับ สิบเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ ชั้นนี้ไม่เปลี่ยนแปลงครับราคาช่วงหลังที่ช่วงสองวันที่ผ่านมาพยายามชนแล้วก็ฝ่าแนวต้านตรงสิบแปดบาทนะครับแต่ยังทำไม่สำเร็จนะฮะแต่ดูจากรูปทรงแล้วก็ถือว่าจะมีลุ้นนะฮะเพราะว่าตามไป pattern แล้วถือว่าดูเป็นบวก indicator ลบไม่ชัดเจนนะครับนะเอาจึงมองว่า พี ที จี เองก็มีลุ้นที่จะฝ่าแนวต้านสิบแปดบาทขึ้นไปเพื่อไป สิบเก้าจุดสอง อยู่ก็มองซื้อเก็งกำไรเช่นกันนะครับส่วนข่าวสารครับวันนี้ก็ตัวของทางทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับ หรือว่าสอทนะครับก็เปิดเผยว่าดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมนะครับเดือน ธันวาคมหกสามครับอยู่ที่ระดับแปดสิบห้าจุดแปดนะครับลดลงมาจากระดับ แปดสิบเจ็ดจุดสี่ ครับในเดือนพยหกสามนะแล้วก็เป็นการปรับลดลงครั้งแรกในรอบแปดเดือนนะครับนะอันนี้เองก็ผลมาจากตัวของโควิดนะครับนะก็เป็นผลกระทบไปนะฮะส่วนตัวของ พี เอส ที ซี ครับ Power Solution ฮะ พี เอส ที ซี ตั้งเป้ารายได้ปีหกสี่ครับเติบโตไม่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนนะหลังจากภาพรวมเรื่องการธุรกิจดีขึ้นนะฮะแล้วก็เนื่องจากจะมีการรับรู้รายได้จากงานในมือหรือ backlog นะฮะมูลค่ารวม สองพัน ล้านบาทซึ่งเป็นธุรกิจ อี พี ซี ในกลุ่ม Power Solution แล้วก็กลุ่มธุรกิจ Oil and Gas นะครับนะโดยล่าสุดกลุ่มบริษัทชนะการประมูลการก่อสร้างโรงไฟฟ้าชีวมวลนะฮะมูลค่าโครงการ แปดร้อย ล้านบาทนะฮะซึ่งคาดว่าจะเริ่มก่อสร้างในเดือนมีนาคมปีหกสี่นี้แล้วก็น่าจะรับรู้ได้ในปีนี้ครับแต่เดียวกันเองก็จะมีธุรกิจธรรมชาตินะแก๊สธรรมชาติเหลวครับหรือว่า แอล เอ็น จี ครับจะเติบโตกว่า หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะฮะจากการที่จำหน่าย แอล เอ็น จี ให้แก่กลุ่มลูกค้าโรงงานอุตสาหกรรมทั่วประเทศครับที่อยู่นอกแนวก๊าซท่อก๊าซธรรมชาตินะครับ นะซึ่ง แอล เอ็น จี ซึ่งยังเป็นเชื้อเพลิงที่ทางเลือกสะอาดสามารถใช้ทดแทนการใช้ก๊าซหุงต้ม แอล พี จี นะครับนะและน้ำมันเตาครับที่ช่วยลดการต้นทุนลงไปอย่างดีนะครับนะอันนี้ก็ดูกันไปในส่วนของตัวของ พี เอส ที ซี ซึ่งรายละเอียด detail ในมีหลายเรื่องอยู่เหมือนกันก็ตามดูกันไปครับส่วนตัว เอส ซี ไอ ครับเปิดเผยนะฮะว่าภาพรวมของการธุรกิจปีหกสี่ครับคาดว่าจะเติบโตดีกว่าปีหกสามนะฮะเพราะว่าปัจจัยสนับสนุนจากการผลิตและก็รับเหมาภายในประเทศเป็นหลักครับเนื่องจากว่าโครงสร้างพื้นฐานรัฐซึ่งเดิมทีจะประมูลในช่วงปีหกสามถูกเลื่อนมาในปีนี้นะครับนะทั้งงานรถไฟฟ้างานสายส่งไฟฟ้ารวมถึงสถานีไฟฟ้าครับเพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทยปัจจุบันมีงานในมือครับ backlog ครับอยู่ประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับนะจากทั้งผู้ตู้จากทั้งตู้สวิตช์บอร์ดครับรางเดินสายไฟแล้วก็เสาส่งไฟฟ้าแรงสูงนะครับนะธุรกิจรับเหมาก่อสร้างก็มีงานอีกประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบล้านบาทนะครับนะคาดว่าจะรับรู้ได้ทั้งหมดในปีหกสี่นะครับนะตอนนี้ก็จะเข้าประมูลงานต่อเพิ่มเติมเพื่อเป็นการเพิ่ม backlog นะครับนะ ส่วนตัวของ ไอ ไอ จี ครับเปิดเผยว่าครับนะก็ผลการงานช่วงปีหกสี่ครับคาดว่าจะเติบโตต่อเนื่องจากปีที่ผ่านมานะครับโดยคาดว่าจะทำได้ราว หกร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อย ล้านบาทครับซึ่งธุรกิจด้านการปรึกษาจัดหาบริหารจัดการความสัมพันธ์กับลูกค้าหรือ ซี อาร์ เอ็ม นะครับนะแล้วก็จะจำหน่ายซอฟต์แวร์ครับยังคงเป็นธุรกิจหลักที่สร้างรายได้เติบโตสูงครับเนื่องจากว่า ซี อาร์ เอ็ม นั้นยังเป็นต้องการของเป็นความต้องการของลูกธุรกรรมต่างๆนะครับนะนะอันนี้เองก็ดูกันไปฮะส่วนอื่นก็นี่เขาพูด พูดไปที่อื่นๆด้วยแต่ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะนะดีดีชัดเจนอะไรมากมายครับนะก็เป็นว่าเขายังคาดว่าเติบโตต่อละกันนะครับนะสตู ไอ ไอ จี ครับนะเอาละครับเรามาดูกันส่วนของคำถามตอบดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับนะ ดูไล่ดูแป๊บนะฮะ คำถามวันนี้คือตัวของบ้านปูนะฮะ เช้านี้เขาย่อออกมานะบ้านปูนะฮะ ครับก็สุดท้าย ขึ้นไปเหนือสิบบาทจริงตามทรงก็ควรจะทะลุชนสิบเอ็ดแล้วผ่านขึ้นไปเลยฮะอันนี้ได้แค่ชนนะฮะ ชนสิบเอ็ดบาทเมื่อเช้านี้ชนสิบเอ็ดบาทแล้วก็ไม่ไปแล้วก็ถอยลงมาครับนะแต่ก็ยังต้องดูกันต่อฮะเพราะว่ากรอบไม่เปลี่ยนฮะบ้านปูฮะช่วงนี้ก็แนวตั้งก็สิบเอ็ดบาทรับอยู่สิบบาทสตูบ้านปูนะฮะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดยังสิบบาทได้ก็น่าจะโอเคกว่าครับนะแต่ถ้าหลุดมาก็ต้องมองไปข้างล่างใหม่ครับนะแต่ตามรูปทรงแบบนี้ต้องระวังนิดนึงครับแสดงเห็นแล้วว่า เพราะก่อนหน้านี้เขาขึ้นมาชนแถวประมาณสิบเอ็ด หก สิบเอ็ด เจ็ดเนี่ยแล้วมันถอยนะฮะรอบนี้กลับมาใหม่ฮะชนแถวสิบเอ็ดบาทนี่น่าจะเป็นครั้งที่สองนะฮะ ครั้งที่สองนะครับนะ ต้องระวังนะครับถ้าเป็นอย่างนี้ต่อจะดูไม่ค่อยดีแสดงว่ามันเริ่มมีฐานที่ฐานสูงที่ต่ำลงเรื่อยๆนะครับนะเพราะว่า สิบเอ็ดจุดเจ็ด ลงมาแถวสิบเอ็ดบาทสิบเอ็ดไม่ผ่านเนี่ยมีโอกาสลงมาทำฐานแถวสิบบาทใหม่ถ้าตัวบ้านปูนะฮะถ้ามองอย่างนี้ก็ถือว่าดูเป็นลบนิดหน่อยนะฮะ ซุปเปอร์ทุนบาทแปดตังค์นะฮะ ถือต่อหรือขายนะฮะก็ก็คงถือไว้ก่อนนะฮะนะครับนะ ถือไว้ก่อนผมดูทรงแล้วผมว่ามันยังมีลุ้น rebound ตัวของซุปเปอร์นะฮะครับก็บาทแปดตังค์วันนี้บาทสี่ตังค์ก็ยังมีลุ้นที่จะออกได้อยู่นะฮะนะครับ ที ยู ครับ อ่านี่เล่นอยู่พักๆแล้วก็ไม่ค่อยมานะฮะสิบสี่ สิบห้าบาทครับ ที ยู นะฮะ นะครับแนวต้านครับราคาก็ คือต้องให้ใครเล่น ที ยู ต้องบอกว่าเป็นคนใจเย็นนะฮะแล้วก็เป็นแบบซื้อแบบลงทุนถือกันไปนะครับถ้าซื้อมาแล้วมาหวังจับเรียกว่าเหวี่ยงมาตามตลาดเนี่ยผมว่าคงไม่ใช่นะฮะเพราะหุ้นปกติมันไม่ค่อยเหวี่ยงอยู่แล้วสำหรับ ที ยู นะครับนะคือมันไปแบบเนิบๆของมันนะฮะนะครับช่วงนี้มองสิบสี่ สิบห้าก็เป็นลักษณะ sideway ออกข้างๆไปสัก ที ยู นะฮะ ยู ที พี ครับ อันนี้ดูเหวี่ยงกว่านะฮะแล้วก็รุ่นอาจจะดูน้อยแต่ราคาหุ้นถือว่าน่าสนใจนะฮะนะเพราะว่าช่วงนี้กระแสหุ้น ตัวนี้ก็ยังเรียกว่ายังไปได้อยู่กันนะฮะยูนิตเปเปอร์นี่ตอนนี้มองแนวต้านอยู่ สิบห้าแปด นะฮะ อ่านะฮะมองสิบห้าแปดไว้เลยฮะ ตรงนี้ตรงนี้นะครับ มองสิบห้าแปดไว้ก่อนเลยนะจากตัว ยู ที พี นะฮะใครคิดจะขายก็มองสิบห้าแปดไว้นะครับถ้าผ่านได้ก็มีโอกาสไปต่อเพราะทรงหุ้นนี้ยังมีลุ้นไปต่อฮะเดี๋ยวดูนิดนึง overbought ยัง อ๋อยังไม่ยังไม่ overbought แต่ใกล้ overbought นะฮะมองสิบห้าแปดไว้ก่อนจากตัว ยู ที พี นะครับนะผ่านได้ก็มีโอกาสไปต่อแต่ผมว่าถ้าผ่านไปขึ้นปุ๊บเนี่ยมันน่าจะ overbought นะนะครับงั้นจริงๆช่วงนี้ก็รอไปขายข้างบนเอาสตัว ยู ที พี นะฮะใครมีอยู่นะฮะ เอ็ม ที ซี นะฮะ อันนี้คงยังโฮต่อเนื่องฮะเรามองบวกอยู่ตัวนี้จริงๆเรายังมองซื้อเก็งอะไรอยู่สำหรับ เอ็ม ที ซี นะฮะ ก็ราคาก็โอเคนะฮะไม่ อาจจะมีพักมาบ้างวันนี้แต่ก็ไม่ดูไม่ดูเป็นลบอะไรฮะรับอยู่หกสิบห้านะครับนะฮะแล้วก็ต้านอยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ตีสักหกสิบแปดก็ได้สตัวของ เอ็ม ที ซี ผมว่ายังมีโอกาสเด้งขึ้นไปใหม่นะครับนะ ไอ วี แอล นะฮะ คราวนี้ไม่ไปนะฮะแหมลุ้นให้ไปสี่สิบบาทนะฮะมาได้เพียงแค่สามสิบเก้าก็ยังมองเหมือนเดิมฮะพอแล้วก็อยู่สามสิบเจ็ดนะยังมองสี่สิบบาทอยู่นั้นเด้งขึ้นไปก็ถ่ายทำรอบแถวสี่สิบบาทได้อยู่สตัวของ ไอ วี แอล นะฮะปันปูที่ตอบไปแล้วเขาผ่านไปเลยนะฮะ เอ็น อี อาร์ ครับ อันนี้รับอยู่ที่แถวนี้เลยฮะแถวห้าบาทนี่แหละฮะนะครับสตัว เอ็น อี อาร์ นะครับต้านอยู่ห้าสามศูนย์นะครับ อันนี้มองเหมือนกันนะถ้าเด้งขึ้นมานี่ผมมองขายทำรอบนะส่วน เอ็น อี อาร์ นะฮะเราเดี๋ยวลงมาค่อยว่ากันใหม่เพราะดูจากช่วงหลังราคาขึ้นกดว่าวอลุ่มไม่ค่อยตามนะฮะแล้วก็เป็นโดจิแทงที่สองด้วยดูไม่ค่อยดีเหมือนกันนะมีโอกาสจะย่อตัวลงมา เอ็น อี อาร์ นะ บี ดี เอส บี ดี เอส บ่ายนี้เราเชียร์ซื้อเก็งอะไรอยู่ บี ดี เอส บ่ายนี้นะฮะ รับอยู่ยี่สิบเอ็ดนี่นะฮะต้านอยู่ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด สำหรับ บี ดี เอส นะฮะลุ้นให้ผ่านเพื่อไปต่อฮะ นะยังถือว่าน่าสนใจอยู่ถ้าไม่ไปก็แค่ sideway เฉยๆสำหรับ บี ดี เอส นะฮะ ไอ วี แอล นี้ตอบไปแล้วนะฮะก็มองกันที่สามสิบเจ็ดรับต้านอยู่สี่สิบบาท ไอ อาร์ พี ซี นะครับ อ่านี่ก็ดูตื้อๆจริงๆเรามองว่าน่าจะวิ่งแต่ไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่ฮะรับสามห้าศูนย์ต้านสามแปดศูนย์ผ่านได้มองเสาสี่บาทสิบหกตังค์ฮะ ถ้าดูอย่างนี้ผมว่าคงถือไปก่อนแหละเพราะผมว่าดูแล้วหุ้นน่าจะไปแถวสี่บาทรอบนึงได้อยู่สตัว ไอ อาร์ พี ซี นะฮะ อ่า บี เจ ซี ไม่ผ่านฮะนี่ ย้ำมาเสมอนะว่าชนสามสิบแปดอะไรแผ่วทุกทีนี่ก็ชนแล้วก็ลงมาเหมือนกันฮะกดไม่ไปฮะแต่ก็ต้องดูสามหกไว้ก่อนฮะ นะอ่าตอนนี้เองรับอยู่สามหกต้านสามสิบแปดครับไม่ควรหลุดสามหกสตัวของ บี เจ ซี นะครับนะงั้นถ้ามีอยู่เนี่ยคือใช้จังหวะเด้งคือขายลงแล้วค่อยซื้อซับ บี เจ ซี นะครับอ่า ซี เค ครับนี่ไม่มาเลยนะฮะ เนี่ยส่งคล้ายกันเนี่ยกับสเต็กนะฮะสเต็กอยู่แถวสิบสองอันนี้ยังมองแถวสิบหกบาทนะฮะ ก็ต้องดูฮะสิบหกบาทไม่ควรต่ำกว่าเหมือนกันนะสำหรับ ซี เค คือจริงๆถ้าไม่มีก็คงยังคงไม่เข้านะครับนะเรารอดูไปก่อนนะเพราะว่าพวกนี้ต้องลุ้นงานรัฐนะถ้างานรัฐไม่ออกมามีงานอะไรเพิ่มเติมหุ้นมันจะดูเงียบไปสำหรับตัว ซี เค กับสเต็กนี่ก็เช่นเช่นเดียวกันนะรวมถึงตัวเซฟโก้อีกหนึ่งตัวฮะกลุ่มคล้ายๆกันนี่จะเป็นลักษณะทรงเดียวกันหมด คอมเซเว่นฮะ อ่าเมื่อเช้านี้เราบอกแล้วนะฮะตรงแถวนี้ สี่สิบสี่จุดสองห้า ครับถ้าไม่ยืนนี่ขายได้รอบไปเลยนะฮะนี่ลงมาจริงด้วยนั้นช่วงนี้ยังมองเชิงฝั่งขายไว้ก่อนนะเดี๋ยวลงมาทีค่อยว่ากันตรงไหนนะฮะรอให้มันยืนให้นิ่งก่อนในสตัวคอมเซเว่นนะฮะ ตัวไหนฮะ ดี อี วี ไอ ฮะดูอะไรฮะตรงนี้ อันนี้ของผ่านไม่ใช่นะฮะ D บี เจ ซี นี่ตอบไปแล้วนะฮะก็สามหกสามแปดนะฮะออก เอส วี ไอ นะครับ อ๋อนี่ถือว่ามาดีฮะยืนห้าบาทแล้วมาต่อได้นะฮะถ้ามองตามลูกการก็ห้าแถวนี้ถ้าห้าสี่ศูนย์แถวห้าห้าศูนย์นะฮะ ก็ยังถือนะฮะไปรอขายข้างบนฮะห้าสี่ศูนย์ก็หรือว่าห้าศูนย์อยู่สำหรับตัวของ เอส วี ไอ นะครับอมตะครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่าในส่วนตัวของผมนะว่าอมตะหรือเติม ยู เอส เอ เนี่ยผมมองเหมือนกันฮะบริษัทลงซื้อขึ้นขายเนี่ยเพราะผมเชื่อว่าโควิดยังอยู่เนี่ยคนไม่น่าจะเข้านะครับนั้นที่เขาอาจจะไม่ได้ขายได้ขายขายได้ตามตามเป้านะครับนะจริงๆแล้วหุ้นมันไม่น่าจะควรจะขึ้นนะมันน่าจะดูออกข้างๆนะครับนะแต่ต้องบอกว่าที่ผ่านมาเขาก็ถือว่าเขาแข็งเนี่ยแล้วตอนนี้มองอยู่สิบหกบาทนะสำหรับอมตะครับ เรียกว่าห้ามหลุดเลยฮะถ้าหลุดปุ๊บเนี่ยมีโอกาสลงมาใหม่แถวนี้เลยแถวสิบห้าบาทนะฮะ ฮะถ้าหลุดลงมาก็ออกไปก่อนเลยนะจริงๆแล้วผมก็ถ้าถามว่าซื้อไหมก็คงไม่นะครับก็ดูแล้วอาจจะย่อมาหาข้างล่างนะสำหรับอมตะนะฮะ เอส ที เอ ครับนี่ถือว่าเช้านี้มาดีนะฮะ กลุ่มเกษตรมาสวนขึ้นมาเลยเนี่ย แบบนี้ปิดแก๊ปแล้วมาต่อเลยนี่เท่าไหร่เนี่ยสามสามเจ็ดสิบห้า สามสามเจ็ดสิบห้าจนถึงแถวสามสิบห้าบาทนะฮะ สำหรับตัว เอส ที เอ ฮะ ดูสองที่ฮะ ช่วงนี้ถ้ามีอยู่ก็รอจังหวะขายอย่างเดียวนะฮะ ไม่ช่วงนี้ผมบอกไม่ใช่จังหวะซื้อนะฮะสำหรับคนที่มีอยู่แล้วเนี่ยรอจังหวะขายนะฮะรอไปเองแล้วขายนะฮะเพราะว่าหุ้นเล่นไปเล่นมาขึ้นก็จริงแต่ว่ารูปไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะตัว เอส ที เอ ครับนะแต่ตามรูปทรงได้มีโอกาสชนแนวต้านฮะสามสามเจ็ดห้ากับสามสามห้าสองที่นั้นเป็นเราขายเอาก่อนสองที่ตรงนั้นนะครับ บีฟิตนะบีฟิตนี่เป็น sideway นะฮะ ราคาเป็น sideway แล้วก็ถือว่า ไม่ค่อยไปไหนนะฮะรับอยู่สามสิบต้านอยู่สามสิบสองจริงเรามองซื้อเก็งอะไรอยู่เหมือนกันนะฮะคิดว่าน่าจะเล่นฝ่าตามตัวของอ่าสวัสดิ์ขึ้นไปแต่สุดท้ายราคาก็เป็นเหมือนเดิมครับเป็นลักษณะ sideway นะฮะไม่ได้ไปไหนไกลมองสามสิบ สามสิบสองอยู่สตัวของบีฟิตนะฮะ อี เอ นะครับ อันนี้ถือว่าต้องให้ผ่านหกสิบห้าครับนะผ่านได้จะดูสวยมากเลยนะสำหรับ อี เอ นะฮะแต่ทรงนี้ผมว่าก็น่าถือไว้ก่อนนะฮะเพราะเขาไม่ลงมานะฮะเขาแกว่งออกข้างๆนะครับนะขึ้นมาใกล้เคียงแถวสามแถวหกสิบห้าแล้วก็ออกข้างๆไปครับแต่ทรงตรงนี้ผมว่าเขายังสู้ฮะทรงหุ้นถือว่าไม่ทิ้งลงมารับอยู่ หกสิบสองจุดสองห้า สับตัวของ อี เอ นะครับนะวอลุ่มไม่ออกด้วยนะฮะ ชัยโยครับอันนี้น่าจะเป็นการขายทางกำไรฮะ พอขึ้นมาแรงฮะก็เทคมาหน่อยฮะ รับตอนนี้อาจจะมองแถวเก้าหนึ่งศูนย์นะฮะ นะครับชัยโยนี่มองรับเก้าหนึ่งศูนย์ก่อน มองช่วงนี้มองเชิงของการขายขายทางกำไรไปก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวลงมาค่อยว่ากันสตุชัยโยนะฮะ คอมเซเว่นนี่ รับอีกทีแถวไหนเลยฮะคือต้องบอกงี้ครับว่าช่วงนี้ถ้าถามว่ารับตรงไหนยังไม่รับมาฮะ เพราะเพิ่งหลุดแนวรับตรงทั้งบนมา สี่จุดสองห้า นั้นต้องรอดูก่อนนะฮะนะครับ เท่าไหร่เนี่ย สี่สิบสองมันมีทางสี่สิบสองนะฮะ นะอีกทีครับอีกทีถามมาสี่สิบสองสำหรับตัวของคอมเซเว่นนะฮะ นะสี่สิบสองแล้วก็สี่ สี่จุดสองห้าเป็นแนวต้านไปคือก็ถามว่ารับตรงไหนเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้ยังไม่รับนะรอดูก่อนนะเพราะว่าหุ้นมันขึ้นมันต่อเนื่องแล้วเพิ่งเพิ่งตีเพิ่งทิ้งตัวลงมาปุ๊บเนี่ยต้องรอดูให้มันนิ่งก่อนมันนิ่งตรงไหนนะฮะเดี๋ยวไปผิดจังหวะมันอาจลงต่อได้นะครับนะ ทัสโก้ครับ อ่าอันนี้เองถือว่ายังโอเคฮะแม้ว่าในช่วงสองวันหลังนี้จะไม่ค่อยขยับขึ้นไปก็แล้วแต่แต่ถ้าตามรูปทรงแล้วถือว่ายืนได้ดีนะฮะก็ขึ้นมาแรงนะฮะแล้วก็ออกข้างๆไปก่อนช่วงนี้รับยังมองว่า ยี่สิบจุดสี่ เหมือนเดิมครับต้านอยู่ ยี่สิบสองจุดสาม ตัวทัสโก้นะครับผมว่ายังโอเคอยู่นะวอลุ่มไม่ออกด้วยฮะแสดงว่าหุ้นมันน่าจะซึมๆออกข้างๆไปก่อนแล้วก็รอจังหวะเหมือนกับรอเล่นกันใหม่สำหรับตัวทัสโก้ผมว่ายังมีโอกาสเด้งกลับไปใหม่นะฮะ เจ เอ็ม ที ฮะ เจ เอ็ม ที นี่มองสามสิบไทยเนี่ยสามสิบเก้า สี่สิบบาทแนวต้านฮะข้างบน สามสิบเก้า สี่สิบบาทฮะถือว่าจริงแล้วถือว่ามามาดีกว่าตัวของตัวของแบมนะฮะนะครับแต่ก็ตามถ้ามองตามรูปทรงนี้ผมว่าขึ้นไปก็ขายไปบ้างนะฮะปรากฏว่ายิ่งดีดขึ้นมาวอลุ่มยิ่งไม่ค่อยตามนะถ้ามองยิ่งมองดีดแรงขายไปก่อนแล้วลงมาค่อยว่ากันดีกว่าครับนะ รับอยู่สามสิบหกบาทนะฮะสำหรับตัวของ เจ เอ็ม ที ช่วงนี้นะฮะ เอ่อ จี พี เอส ซี อันนี้รับหลุดมาแล้วฮะหลุดแปดสิบสามนะฮะนะครับก็ถัดไปคือแปดสิบบาทต้านตอนนี้มองแปดสิบสามไปก่อนเขาควรยืนแปดสิบสามแต่ผมเชื่อราคาย่อมาน่าจะมีน่าจะมีคนซื้อนะฮะ เพราะส่งหุ้นไม่ได้เหวี่ยงลงแรงอะไรฮะคือตอนขึ้นกับตอนลงสังเกตอย่างครับว่าตอนขึ้นขึ้นได้เร็วแล้วก็หวือหวามากครับเพราะตอนลงซึ่งมันดูเงียบๆนะฮะแสดงว่าคนยังไม่ได้ไม่ได้ขายออกมาสตัว จี พี เอส ซี ครับนะในช่วงนี้ก็ดูรับแปดสิบบาทไว้ก่อนฮะต้านอยู่แปดสิบสามนะฮะถ้าย่อออกมาก็เป็นจังหวะการทยอยเก็บอยู่สจี จี พี เอส ซี ฮะ เอสโซ เอ ดับเบิลยู ซี ก่อนฮะ อย่างนี้มองแถวห้าบาทฮะนี่มองขายเหมือนเดิมนะ เอ ดับเบิลยู ซี ฮะเด้งขึ้นไปก็ขายสำรอบไปนะเอสโซครับ อันสุดท้ายไม่ยืนเก้าบาทนะฮะถอยลงมาใหม่ฮะถ้าอย่างนี้ก็มองแปดบาทห้าสิบตัวเอสโซฮะผมว่าเป็นเรื่องของการขายขายได้กำไรมากกว่านะฮะเพราะว่า story หุ้นไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะฮะแล้วก็ช่วงนี้กระแสน้ำมันรู้สึกมันดูแผ่วๆนะครับนะก็ส่งคล้ายกันหมดนะฮะทั้งกลุ่มเขานะฮะนี่ตัว เอส พี อาร์ ซี ฮะ ส่งคล้ายกันหมดเลยนะครับนะหรือแม้กระทั่งตัวท็อปเนี่ย เนี่ยส่งคล้ายกันหมดนะฮะนั้นช่วงนี้น่าจะย่อตัวลงมานะฮะตัวของเอสโซฮะ แลนด์เฮาส์นะฮะ อันนี้ยองมองกล่องเหมือนเดิมครับแปดบาทถึงแปดบาทห้าสิบตัวแลนด์เฮาส์นะครับ บี บี แอล นะฮะ อันนี้มองหนึ่งสองศูนย์นะฮะ นะครับไม่ควรต่ำกว่านะฮะถ้ายืนได้ยังน่าจะโฮไว้ก่อนนะผมว่ายังมีลุ้นเด้งเด้งตัวสัก เอ บี แอล สำหรับ บี บี แอล นะฮะยังมีโอกาสเด้งตัว เอส ซี บี ครับ อันนี้ก็ถือว่าแข็งนะใช้ได้นะฮะไม่ได้เหวี่ยงลงมาเลยนะฮะรับอยู่ แปดสิบเก้าจุดห้า นะครับต้านอยู่ เก้าสิบสามจุดสองห้า นะครับดูให้ดีหุ้นมันไม่ลงเลยนะยืนเกาะในรับมาตลอดนะแต่ต้องพรุ่งนี้ผมว่าน่าจะรอดู earning กันมากกว่านะฮะแต่ก็ตามทรงหุ้นน่าจะยืนเกาะในรับได้อยู่นะแล้วก็รอลุ้น rebound ถ้าวางกันตาม pattern แบบนี้นะครับเอ่อ พี ที จี ครับวันนี้ก็มองลุ้นผ่าน สิบแปด บาทเพื่อไปต่อฮะมอง สิบเก้าจุดสอง บนนะฮะถ้าผ่าน สิบแปด นะฮะสผครับ อันนี้ติดแนวต้านนี่ฮะหนึ่งหนึ่งสามฮะรับอยู่หนึ่งศูนย์หกนะครับตัวของสผครับเป็นว่าชนมานี่ครั้งนี้ครั้งที่สองนะฮะถ้าเป็นแบบนี้ยังมีขึ้นมาชนต่อนี่ก็ ขายตอนมันเด้งแหละสตัวสผแล้วลงมาค่อยตั้งรับกันใหม่นะตาม pattern ที เอ็ม บี ครับ นี่เป็น sideway ฮะไม่ไม่ลงนะฮะถือว่าไม่ลงนะฮะราคาอาจจะย่อบ้างแต่ก็ออกข้างๆอยู่ครับช่วงนี้รับอยู่นี่เลยฮะ เท่าไหร่เอ่ยเนี่ยแถวอ๋อนี่วันนี้ดีมาฮะรับอยู่บาทสิบเจ็ดนะฮะต้านอยู่บาทยี่สิบเจ็ดอันนี้รุ่น rebound สตัว ที เอ็ม บี นะฮะเอ่อ เอ็น อี อาร์ นี่ตอบไปแล้วนะฮะก็รู้สึกว่าแถวห้าบาทนะฮะ ผมมองเชิงของการขายทำรอบไปก่อน เอ็น อี อาร์ ครับ Intouch นะครับ Intouch นี่ยังมองห้าสิบแปด ห้าสิบหกอยู่นะฮะ วันนี้เอสวาไม่มานะฮะ Intouch ก็ไม่น่าจะมาเหมือนกันนะฮะผมว่าน่าเป็นสายออกข้างมากกว่า Intouch นะฮะ นีโอครับ นีโอมองตรงนี้ฮะนี่ถึงนี้ฮะหกบาทเจ็ดสิบถ้านีโอนะฮะ ก็ถ้าเด้งขึ้นไปถึงก็มองไม่ต้องคิดมากฮะมองขายทำรอบไปก่อนนะ ช่วงหลังนี่ปรากฏว่าเป็น doji เนี่ยหนึ่งสองแล้วก็ volume ไม่มาเลยนะฮะ คือหุ้นมันบอกว่ามันไม่มีคนขายนะฮะแต่มันก็ไม่มีคนเล่นเข้าไปใหม่เหมือนกันนะฮะมันก็เลยดูออกข้างๆไปนะครับนะแต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็ save ตัวหน่อยก็ต้องบอกว่าเน้นขายไปก่อนนะฮะเพราะมันขึ้นมาสูงเดี๋ยวรอจังหวะย่อออกมาแล้วค่อยว่ากันดีกว่านะครับเราเล่นแบบ play safe นะฮะ เค ที บี ฮะ อันนี้คงถือไว้ก่อนนะฮะราคายังถือใช้ได้ฮะไม่เหวี่ยงลงพักตามตลาดบ้างแต่ทรงหุ้นยังเป็นลุ้นขาขึ้นจากตรงไทยแบงค์นะฮะ แอดวานซ์ฮะนี่ไม่มาเลยนะฮะนี่น่าผิดหวังทั้งกลุ่มเลยนะฮะไม่ใช่ตัวเขาตัวเดียวฮะ เล่นไปเล่นมาไม่มานะฮะ หนึ่งแปดศูนย์เป็นแนวต้านไปรับเป็นหนึ่งเจ็ดห้าแทนสตัวแอดวานซ์นะช่วงนี้ดูซึมๆออก sideway นะฮะ ท็อปนี่มองติดแนวต้านอยู่หกสิบบาทนะฮะช่วงนี้นะไม่ผ่านนะฮะ นะถ้าไม่ผ่านก็รอทำรอบเลยนะฮะตัวท็อป รับน่าจะอยู่แถวข้างล่างนี่นะฮะแถวช่วงประมาณแถวห้าสิบเจ็ด ตลาดห้าสิบเจ็ดได้สตัวท็อปนะต้านอยู่ห้าหกสิบบาทตัวท็อป บี ซี พี จี ครับ อันนี้เป็น sideway นะฮะยังมองข้างบนแถวนี้อยู่ สิบหกจุดห้า นะครับ รับอยู่ สิบห้าจุดห้า ครับช่วงนี้ดูออกข้างๆเหมือนกันนะครับคือต้องบอกว่ากระแสกระแสหุ้นไฟฟ้าไม่มาครับช่วงนี้ครับเป็นทรงคล้ายกันหมดนะฮะตัวหลักตัว lead นี่เป็นอย่างนี้หมดนั้นตัวพวกตัวตามก็ไม่น่าจะตามไปเหมือนกันก็จะออกข้างๆไปนะครับ สิบหกจุดห้า ถึง สิบหกจุดห้า ถึง สิบห้าจุดห้า นะช่วงนี้นะครับ อ่า ไอ บี เอฟ ชั้นที่มาแรงนะฮะ ไอ บี เอฟ อันนี้มองสิบบาทนะฮะ ถือว่าแรงนะถือว่าแรงครับแต่ผมมองอย่างนี้ผมมองขายนะฮะ เพราะที่ผ่านมาผิดหวังมากแล้วลง มองว่าจะขึ้นแล้วมันไม่ค่อยขึ้นแล้วก็มาแผ่วๆนะครับนั้นวันนี้จู่ๆบอลลูปมาโดดๆเงี้ยผมมองขายทำรอบน่าสนใจกว่าเดี๋ยวลงมาว่ากันใหม่ นะตั้งอยู่สิบบาทสตัว R อาร์ บี เอฟ นะฮะนะครับ เอส ซี จี พี อันนี้คงถือไว้ก่อนฮะส่งหุ้นนี้ไปเรื่อยๆอยู่ฮะตอนนี้เองมองแนวต้านอยู่สี่สิบเก้าหุ้นทำไฮแล้วก็ไต่ตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องรอมันจะแบบโอเวอร์บอลแล้วเดี๋ยวเทคทีเดียวเลยนะครับอ่า พี ที จี นี่ตอบไปแล้วนะฮะก็วันนี้ลุ้นบ่ายนี้ลุ้นให้ผ่านสิบแปดเพื่อไปต่อสำหรับ พี ที จี นะครับนะเอาครับนี่ก็ถามหมดแล้วครับคงเท่านี้ครับขอทุกท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ